เนี่ย เนื้อของหนังนี่ใส่หน่อยก็บ่เปลี่ยนนี่เพิ่นนี่ เฮ็ดสมเนื้อขาดกระเทียม นี่คือว่าปรุงสมบ่น้อยคุยเทิงคุยเทิงจำ
บักพริกอันนี้เพิ่นว่าบ่เผ็ดเดะแต่เก่า
แม่
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราสิเฮ็ดส้มปลากระเดิดเด้ครับบัดนี้
พ่อปอมเฮ็ดส้มผักกะเดิด
เราต้องตัดขี้บอกสิ
ส้มปลากระเดิด
เบิ่งเด้อครับว่าพ่อปอมเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดผมก็บ่เคยเห็นคือกัน
นี่ครับเราต้องตัดหัวออกตัดขี้บอก
ว่าเอาเอาไส้ออกเอาขี้ออกนำบ่พ่อใหญ่
มันก็ต้องเอาออกตัวเนาะ บัดนี้เราสิทุบนี่ครับบัด
พ่อใหญ่คือบ่เอามีดหนักๆนี่ อ๋อทุบให้มันเนื้อมันแหลกๆแตกๆ
ยามเรากินนี่เราเฮ็ดจั่งใดพ้อยามกิน
เขาต้องมาแปลงอีกทีหนึ่งดิ บัดนี้เขาจะใส่น้ำเข้ามาดิครับบัดนี้คือแช่เข้าไป
เรากินสุกหรือกินดิบ
ดิบครับผม
กินดิบผู้อยากกินสุกก็กินได้เอาไปทอดหรือเอาไปหมกจั่งซี้แหม
อ๋อ แต่เราสิเฮ็ดเป็นโตจั่งซี้แม่นบ่
แม่นเฮ็ดเป็นโต
แม่น นี่เขาต้องทุบคือว่าเขาสิเข้ากับน้ำ น้ำเข้ามาเขา
อืม
คือว่าบ้านเขาเขาเจ้าสิ ลุงคนเขาเจ้าก็เอิ้นว่าน้ำมวก ปกติเราก็เป็นน้ำเข้ามานี่แหละครับ
น้ำเข้ามาน้ำซาวเข้า
น้ำมา น้ำข้าวม่า น้ำซาวข้าว น้ำมวก ได้หมด
ครับนี่เขาสิทุบ ไป เราจะมาสับอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เราต้องแช่น้ำเด้อครับแช่น้ำเข้ามา
สับสับอุ๊ยติพ่อใหญ่บ่เฮ็ดเป็นโตเลยติ
สับเนาะตัวใหญ่ไหมขันตัวน้อยซ้ำนิ้วมือนี่ก็ บ่สับก็ได้
อ๋อ
อืม อือ เราก็สิสับมันอยู่แล้ว
แม่นครับสับอีกน้อย
แล้ววันนี้ก็คั่วแล้วแล้วจ้ะ อันนี้เราแช่น้ำเข้ามาไว้
อันนี้คือแช่น้ำเข้ามาเด้อครับคั่วแล้วเราต้องแช่น้ำเข้ามา วันนี้เราสิสับเด้อครับพี่น้องวันนี้
แช่น้ำข้าวม่านี่แช่จักนาทีพ้อ ประมาณ
แล้วแต่เรา
ก็ บ่ได้บ่ได้จำกัดเด้อครับผม
บ่ได้จำกัด
ก็คือว่าเราคั่วปลาแล้วยามใดก็จังเอาขึ้น นี่ครับ การมื้อนี้เราสิเฮ็ดคล้ายๆว่า ส้มปลาน้อย
เฮ็ดหม่ำนั่นล่ะ
เราสิสับส่ำนี้เด้อครับบ่ได้สับแหลกคือจังลาบจังก้อยเด้อครับ ว่าเราแช่น้ำเข้ามาแล้วโอ้ขาวดี
ถ้าเราแช่น้ำข้าวม่าแล้วตัวมันก็สิแข็งจักหน่อยเนาะ
แช่ให้มันแข็งบ่หรือจั่งใด
บ่ให้มันมีคาวจ้ะ
บ่ให้มีข้าวมีหยังเลย
คือมันก็สิบ่คาวคือเก่า
บ่ครับ
แม่น
อ๋อ
คือน้ำเข้ามานี่สิเป็นน้ำดีที่สุดเลย แต่ว่าผม
น้ำ น้ำเปล่าได้บ่
บ่ได้ครับ
บ่
น้ำเปล่าบ่ได้
แต่ว่าเพิ่น ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มัก บ่มักแช่ปานใด
ก็ ก็ได้
แม่นคือกันจ้ะ
นี่ครับผมคือแล้วเด้อครับนี่เอาสับตำนี้เด้อ เปิดมาสับตำนี้ นี่ประมาณจัก สี่ห้ามื้อ
มัน เดี๋ยวนี้มันเข้าหน้าหนาวเนาะพ่อใหญ่
แม่นเฮาสิได้ต้มน้ำนี่ครับบัด
อ๋อ ต้มน้ำมาแปลง
ต้มน้ำมาแปลงนี้ใส่ข้าวคั่วหัวหัวหมูนี่ใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้นี่บัดนี้
อ๋อ
แล้วก็ใส่อันใบขิงอีก แต่ว่าน้ำเราต้องใส่น้ำอุ่นนี่ครับ เพื่อ
เราต้มน้ำ ต้มน้ำเกลือรึต้มน้ำซื่อซื่อพ่อใหญ่
ต้มน้ำไปซื้อแต่ว่าให้อุ่นให้สุก
อ๋อ
ให้น้ำเดือดแห้งๆครับนั่นละ
จ้ะ
นี่เวลาเราเสร็จเราจังให้น้ำอุ่นซะกัน
เรา เราต้มน้ำเดือดเดือดแล้วเราเอามาวางปรุงไว้ ให้น้ำมันอุ่นอุ่นซะก่อนจั่งเอามาแปลง
แม่นครับ นี่เขาก็จะเอา ไปหาเขียขึ้นอยู่ประเทศใดบุบัดนี้ยังสิได้บัดนี้นี่ล่ะเพิ่นนี่มันสิถึงกับเขียขึ้นนี่ครับเนี่ย เขียขึ้นนี่สำคัญขนาดนี้เขียขึ้นตะไคร้
อันนี้ฟักแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่
นี่แหละเขาเขาเจ้าสับตรงนี้แหละครับผม วันนี้เขาสิ ตัวเด็ดเด้อครับบัดนี้ คือเจีย แต่ว่าเจ้าเจียอนามัยเด้อครับหมูถุงอย่างน้อยยาวเด้อ อันนี้มันมันเจียอนามัยบ่นี่ไหม
บ่
ครับ
เกลือแกงเรานี่ล่ะ
นี่ครับ ต้องออกเข้มหน่อยจังหน่อยเด้อการเฮ็ดเพิ่น แต่ว่าผมสั่งถึงแล้วล่ะ ถึงครับครับ นี่ครับอิโนโมโตะ โตะโตะใส่เลยครับผม
โอ้โอ้
นี่ละ โตะโตะใส่เข้าไป
แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่นครับผม
หัวสิบ่รกเบิดซะบ่
<laughs> อันลูกหล่นยังบ่ได้ตัดผมดู
เออ ร้านตัดผมเขาจ่มหาแล้ว
นี่
จ้ะ เอาข้าว เอาข้าวเหนียวเราใส่นำจ้ะ
วันนี้เราใส่ข้าวเหนียวดิครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ใส่ให้ได้กำพอดำพอดีครับ เนื้อกับหนัง ใส่เลยครับพี่น้อง
ใส่ข้าวนี่เพิ่นใส่ความหมายว่าจั่งใดพ่อใหญ่
เฮ็ดเห็ด ปลาเป็นหยังเป็นปลาเป็นหยังก็สิบ่บูดบ่เน่า
ให้ ให้มันส้มบ่พ่อใหญ่
บัดนี้เราสิใส่กระเทียมนี่ครับบัดนี้ นี่
ใส่ครบอย่างแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่
นี่ละขาดอยู่นี่ละนี่
อ๋อ
นี่ละตัวพาเป็นสมบ่น้อยอีกตัวนึง
เหลือกระเทียม
กระเทียมเด้อครับบัดนี้ใส่เข้าไปครับผม ใส่ให้สมเนื้อสมหนังเด้ใส่หน่อยก็บ่เป็นเด้เพิ่นนี่ นี่ เฮ็ดสมอย่าขาดกระเทียม เฮ็ดสมหมีก็ต้องใส่กระเทียม เฮ็ดสมงัวก็ต้องใส่กระเทียมคือเก่าสมปลาก็ต้องใส่กระเทียมคือเก่า มาครับบัดนี้ คือน้ำปลาเขาก็บ่ได้ใส่เด้อ
ใส่แต่เกลือ
ใส่แต่เกียร์ กับจิโนโมโตะ นี่ครับกับข้าวเหนียว เอาสิเฮ็ดให้เข้าเนื้อเข้าหนังกันคักๆซะกันนี่บัด โอ้ขาวดีครับแต่เห็น บักพริกน้อยสิบ่ดับหมดสิเนาะบาดนี้ นี่ครับ ก็ว่าเฮาเฮ็ดหมักไว้จัก สามสี่ มื้อแล้ว บัดยามเฮาสินั่นเฮาสิได้ ต้มน้ำมาแปลงอีกทีนึงนี่ครับมันจะต้องใส่ตะไคร้กับบักเขียคืนนี่เด้ครับบัดนี้ กับใบขิงใบหอมใบ ขิงใบแหลมหน่อยๆคือใบไผ่น่ะขิงใบไผ่น่ะ มาใส่อีกครับบัด ตัวนี้เฮาเฮ็ดเฮ็ดหมักไปก่อน ไปแล้วครับบัดนี้เบ้ย
ให้เราคั้น คั้นให้มันแข็งแข็งติพ่อใหญ่
ให้เข้ากันนี่ให้เข้ากับ กับเครื่องปรุงที่เฮาเฮ็ดไว้ ปานนี้ได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอาเสียวลงนี่ครับบัด เอาลงไป นี่ครับลงไป นี่ครับพี่น้อง อันนี้บ่เป็นปลาแดกเด้อครับเขาเอิ้นว่าส้มปลาน้อย เตี่ยเลยครับบัด
ป๊า พ่อใหญ่
งามหลาย
เป็นจั่งใด
แซ่บครับเลย
ไปเบิ่งกันน่ะ
พุ่นน่ะ ขาวจุด
เราเฮ็ดให้มันเป็นแผ่นให้มันออกเป็นยายออกพ่อใหญ่
ว้า ก็ต้องขยายออกไปตัวเนาะ
บ่หาแต่ปรุงเลยเด้อพ่อใหญ่นี่กินเลยบ่ได้บ่
มันก็กินได้เนาะสมแซ่บคือยังไงไหม
แต่มันมันได้กินน้อยติ
เออพอคุณคนอยากกินสมพอน้อย
ติ
เอาสำนีเด้อ อันนี้มันสมมะขาวแล้ว
อ้าว บ่บ่
ครับพี่น้องน้ำอุ่น
น้ำอุ่น บ่แปลงเบิดติพ่อใหญ่
แบ่งมาได้กินท่านบ่
เสียดายพะนะ
เฮ็ดอันเฮ็ดทีละนิดทีละน้อยเอาพอ
ปะปะใส่น้ำหลายอยู่บ่พ่อใหญ่
อันนี้เขาเอิ้นว่าปรุงปรุงสมพอหน่อย
ใส่มันเป็นหยังพ่อ
นี่ มันก็สิได้เป็นน้ำเป็นหยังว่าได้จำหยังไปตัวเนาะ
อ๋อ
หวีบ่ใส่หลายโพดติพ่อ
บ่ละ นี่น้ำคักนี่โอ้ย น้อยตัวเนาะ แต่ว่าบ่บ่ปรุงหมดเด้อครับปรุงหมดยันกินบ่ทัน ตรงนี้พอ
อันนี้ อันนี้ อั่น เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง สิมีบักเขือมีตะไคร้แล้วก็มีใบขิง
นี่นะครับเขาเอิ้นว่า ปลากระเดิดส้มปลากระเดิด เขาเอิ้นว่าส้มจ้อมปลากระเดิด
เออหอมตัวละพี่น้อง
ไปกันเด้อครับ
เอ้าเราได้ใส่โอโนะอีกบ่พ่อใหญ่รึเราใส่เทื่อเดียวก็พอ
บ่บ่ได้ใส่ดิแต่ว่าหั่นอันนี้ให้นะ หั่นเลยบ่นี่ตะไคร้
หั่น
หั่นตะไคร้
ตะไคร้กับขิง
ตะไคร้กับขิงบ่
ตัวแสบมาเลย แต่ว่าข้าวคั่วนี่มาดิข้าว
หั่นจั่งซี้แม่นบ่พ่อ
เออ
คั่วมาดิเพิ่น
อ๋อ
ตัวนี้มาข้าวคั่วดิ
เอาใส่นำอยู่บ่พ่อใหญ่
ไว้นี่ล่ะตัวแสบมันน่ะ
อืม
เนี่ย เนี่ยตัวยุ่งเลยล่ะตัวข้าวคั่วนี่ล่ะตัวสำคัญมากคักเลยนี่
อืม
โอ
โอ้
้ พอเห็นอั่นที่ว่ามันเป็นแขนๆนั่นบ่พ่อใหญ่
พริกดิบ นั่นล่ะพริกดิบทั้งไหนก็สิเบิดเด้อบาดปลูกน้ำทันบ่เนาะมันนี่เนาะ
ผมเบิ่งหน่วยพริกจ้ะ
บักพริกนี่เราจั่งมากินทีหลังแม่นบ่พ่อ
แม่นเรากินกับ
แม่นครับ กินกลับเลย
เบิ่งหน่วยบักพริกแหน่พี่น้อง ป๊าด
บ่ทันได้เด้ต้องหลายกว่านี้เด้
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
ตะไคร้ เคี่ยขึ้นตั้งหากเลยพี่น้อง
นี่แหละ
หน่วยบักพริกพ่อใหญ่
นี่ละตัวมันแสบคักอะ
พี่น้อง จั่งเอาไปเฮ็ดเบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใดอันนี้เราหมักได้จักมื้อแล้วพ่อ
อุ้ย
สามมื้อแล้วแม่นบ่
สามถึงสี่ดิ
ลืมคาว
สามถึงสี่เด้อบ่แม่นว่า
หนึ่ง สอง
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยดิ
สี่มื้อนี้ล่ะอันมา
เออมันต้องมันต้องมันต้องได้เวลาของเพิ่นดิ
คือต่ำต่ำนี่คือสามมื้อ
สามมือขึ้น กันหน้าฮ้อนนี่สองมือได้อยู่
คันหน้าร้อนก็สองมื้อก็ได้
อ๋อแล้วแต่อุณหภูมิคือกัน
แม่นอุณหภูมิ
แม่น
เตรียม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  โอ้ย สิบ่ทันได้ดอกครับผม
เพราะว่าคันหน้าร้อนมัน มันเป็นเร็วแหม
อืม
ฮ้อน
คันหน้าหนาวก็อากาศมันเย็นมันบ่ค่อยเป็นง่าย
ตัวแสบคักครับ มาครับพอแล้วบาดนี้ แต่ว่าวันนี้ตัวนี้หั่นหมดเลยครับนี่
หั่นใหญ่บ่พ่อ
หั่นให้ฝอยเลย
หั่น หั่นฝอยฝอยคือกัน
อันนี้ใส่เลย
อันนี้ใส่แล้ว นี่เด้อครับ ที่เขาว่าปรุงสมบ่น้อย คั่นสมอยู่เลยแต่ว่าเอาเบิดเด้อครับ เคี่ยขึ้นนี่ ใส่เด้อครับอย่าว่าบ่ใส่เด้อ นี่ละตัวแสบเลยนั่นน่ะ
อันนี้ใบขิงค่ะ ตัวหอมหอมเลยเดะ
ผู้อยากก็อยากผู้หั่นก็หั่นบ่เลี้ยวเป็นบัด
หั่นเร็วบ่ได้เนาะ
หั่นแบบหอมบัวแม่นบ่พ่อ
ครับนี่สิละ
แม่น ย้านมีดเอามือเนาะ
ใส่เลยครับใส่เลยบัดนี้
มันเป็นสูตรไข่สูตรไข่เด้
นานเห็นบ่นั่น
จ้ะ
นี่คือ
คัน
คือใบขิง
คันใส่ใบขิงเข้าไปเป็นส้มปลาน้อยโลดเดะ
ขิงใบแหลมเด้อครับ
อ๋อ
<laughs>
เด็กก็ไปเรียกเอาหน่อย ที่แก่กว่าหมู่ที่สุด
อันนั้นหน่วยเหลืองเหลือง เออ
ฝานทางในบ่
แม่นบ่ได้เอาออก
อืม
อ๋อผมรู้แล้วที่ผมเคยไปซื้อส้มปลา
เออ
อืม
น้อยมันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่
ต้องบ่ต้องเอาออก
แม่น
เขาเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่พ่อ
แม่น คันพอได้เอาไหนออกเลย
นี่แม่นบ่
ต้องใส่อีก
แม่น
แม่น เพราะมันต้องถึงกัน
ให้เหลือง
มันแก่หมดแล้วเดะเนี่ย
ๆ แม่น คันแม่นได้หน่วยสุกหั้นสิงามคัก
เลี้ยงจังครับ
อ๋อ
ลูกบ่ทันครับพี่น้อง
เพราะว่าเรากินคุมื้อ
อืม
อืม
อันนี้อยู่สวนครัวพ่อปอ
ครับ
หน่วยเหลือง
มาครับใส่บัตร
หน่วยเหลืองมีอยู่บ้านพ่อใหญ่ปึงทางบ่แม่นบักเขือขึ้นบ่บุนี่
ปกติแล้วปรุงแล้วอาจจะกินได้พร้อมนี่ คงเด้อครับบัดนี้ทรงทรง ปาดแต่ไข่บ่ถึงนี่แต่ไข่ใส่อีกเด้อ
บ่เป็นหยังตะไคร้มี
ไข่ตำเข้าไปอีก เบิ่งแล้วนี่ โอ้ย
โอ้ หอมเตะดัง
เสียบ โอ้ยปรุงสันเดี๋ยวนี้ได้ครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวบ่ได้ใส่บักพริกเด้อครับผม
ซิมกันน่ะพ่อใหญ่
ใส่หัวตะไคร้ใส่ ใบขิงใบแหลม มักไว้แต่สี่มื้อเนาะครับเนาะ โอ้ บ่แซ่บปีนี้มันสิแซ่บปีใด
ป๊าด คำซิมส้มปลาน้อย
ซิมบ่ถึกพริกถึกขิงมันก็บ่จักจางจักเค็มเนาะ ป๊าด
เรากินได้เลยบ่พ่อใหญ่นี่
ได้
แซ่บเลยแม่นบ่ อ่า พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ
สุดยอดเลย
ซิมบ่สุดใจ กินเป็นบ่ <laughs>
กินผมเคยซื้อเขากินแต่ว่ามันบ่เคยเห็นเฮ็ด
โอ้ เห็นแต่อยู่ในถุงแล้ว
เพิ่งรู้นะว่าเฮ็ดแบบนี้
ติ เห็นแต่อยู่ใน <laughs>
ผมเข้าใจว่าเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาแล้วเอามาขายเลยไง
อืมบ่แม่
ก็ต้องหมัก หมักให้เป็นก่อน
ซิมเลย อื่นเช้ามันแซ่บบ่นี่อยู่ตัวนี้
อืม อืมแซ่บ
ใช้ได้แล้วแม่นบ่ จากอันเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้สิซิมเดะบัดเนาะพี่น้อง
ครับนี่เขาเอิ้นว่าแปลงส้มปลาน้อย
อืม
นี่บ่พ่อแนวกินกับมัน
บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วสิมาแปลงเลยเดิครับผม
อืม
เอาละเอาละ
เอาล่ะพ่อใหญ่ตักซิมซื่อ
สิ ตักซิมเด้อนี่
ป๊า ขนาดซิมเดะนี่
กินให้อิ่มอย่าชิมเล่น
อา
มาครับผมบ่าย โอ้ ท่านกินข้าวแตะปีไก่ นี่มันจะแม่นครับพี่น้อง
กลิ่นหอมหอมพี่น้อง
หอมคักหอมแหน่
หอมแรง
บ่หอมผมอยู่บ่ได้เนาะครับกินอยากกินข้าวกินน้ำเนาะจำลงไปครับ
เขาบ่คุยบ่พ่อ
คุยเรื่องคุยเรื่องจำ
ป๊าด พ่อใหญ่เอาพริกกัดนำนั่นเอ้ย บักพริกอันนี้เพิ่นว่าบ่เผ็ดเดะแต่เก่า
แม่นแม่
อาบักพริกก็เบิดหน่วยเลยบัด
บัดอันนี้ ไอ้ เดี๋ยวนะโอ้สุดยอดเลยพ่อ บักชะโดถ้าเป็นชะโดเราเราเอามาเฮ็ดได้บ่
ได้ แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดส้มปลาน้อยเฮ็ดเป็นส้มห่อ
อ๋อ ต้องเฮ็ดเป็นคนละอย่างอีก
แม่น
ครับ
เป็นจั่งใด โอ้ กลืนน้ำลายนำ <laughs>
พี่น้อง
ฮ้วยบ่แม่นซิมเด้อบาดพากันกินเลยเด้อบาดนี้
ต้องเบิ่งให้ละเอียดเด้อคลิปนี้ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แซ่บคักอีหลี
โอ้
ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจให้คอมเมนต์มาถามเลยเดี๋ยวแม่ฮ้องสิตอบคอมเมนต์ให้อีกเที่ยหนึ่ง
จ้ะ
วิธีการเฮ็ด
เออ
อืม
เอา ฮ้วยพ่อใหญ่สิเอาให้อิ่มเลยติ
อืม
โอ้ คันได้กินแล้วหยุดบ่ได้เลย
ได้ครับ
นี่แหละครับเฮาเฮ็ดเถอะบ่แม่นว่าสิเฮ็ด เฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้บ่ได้เดะ
อันนี้หมักมาฮอดสี่มื้อแล้วเนาะพ่อ
โอ้ฮอดสี่มื้อเนาะ
แม่นจ้ะเราเราเฮ็ดคลิป อั่น หมักแต่หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ตอนเฮ็ดอันนี้บัดนี้หมักไว้แล้ว
แต่ว่าพยายามให้เอาปลาที่ สดนะครับ
อืม
แม่นบ่พ่อ ให้ให้ให้เน้นปลาสด เพราะเนื้อเขาสิงามเลย นี่ครับ ที่เนื้อออกมา แต่ให้ให้เบิ่งวิธีที่พ่อปอมเฮ็ดล่ะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม
นี่เขาจะเอิ้นว่า ที่สมปลากระเดิด หรือว่าเอิ้นว่าสมปลาจอม อืม ครับผมมื้อนี้ก็ จังซี่ล่ะพี่น้องพี่น้องก็ รู้จักเรียกว่าเฮ็ดแบบใดต่อแบบใดเนาะ
อืม
จ้ะ
ผมก็เฮ็ดตามของผมเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องพี่น้องก็เบิ่งแล้วว่า บ่ถูกต้องบ่ถึงหยังก็ ติเตียนมาเด้อครับผมก็บ่ได้เกลียดได้ชังหยังจักสิ่งจังเด้อครับ แต่สำหรับที่นี้กินข้าวกับ สมปลาน้อยแหน่สีมึงบ่มันได้กินข้าวครับ
ซิม
สีมึงซื่อครับหัวตะแปลง เขาจะไปใส่มาใส่มือนี้ก็ยังว่ากันถึงเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ